อันนี้กำลังสลับครับกำลังทำตามกติกา กำลัง ทำการ ทำความเข้าใจกติกานะครับ
สนิทสนิทปัญญาแจ่มมีนกหวีดหรือไม่ สนิทมีนกหวีดเหรอ ประกาศจากกองอำนวยการครับผู้ใดมีนกหวีด ท่านที่เป็นตำรวจมีนกหวีดขอยืมหน่อยครับไป
นี่ก็ เที่ยงครับรับประทานอาหาร แล้วก็เน้นหนักไปด้วยพระอีสานครับส้มตำนะครับ ส้มตำปลาร้า ทาน
เป็นป่าไอจะฮับเป็นของ
ครับก็เป็นกระเทียม
ไอ กับน้องจะต้นกันไปไหนระวังดีๆถ้าคนเท่าได้ก่อน
ดองรสเด็ดนะครับ ก็รสว่าจะมี
ระวัง บ่ออกมันก็เป็นหมอคา
ครก ครกสีครับ
ยนายแม่นายป่าย่ามาวันตัวแรงละอ่อน มันจ้างงานเดือนยะนาเปิงตีนจ้างเป็นเลือนเมาเหล้าเดือนบ่เต้าแม่เฮียนหนุ่ม คนงาม นอนหกคืนต้นเป็นนาอายจากขอทราบตีมาโอซองแก่น ว่าได้ก็ว่าจะได้ก็
ครับ
แม่กามหาน้ำเพิ่น มีผัวลูกสาวเต้เต้จะเอ๊ะกับแม่ลันใจเข้าใส่ ต่อใจมีกากับ มาดอกมาได้สลิปต่อใจบอกควายสีแรง แต่ยังคนตัวไอ้ยังมากลัว หาพี่กัน เสียศักดิ์ศรีก็เล่นกัน แม่นี่หอบต้มผักเจ มึงกับแกงอ่อม แล้วขึ้นควันมันก็ร้อนใจอยู่
กีฬาเรา
ก็ยังอยู่มันยังตายถูกซ้อมเสื้อบ่ดำเอาน้ำตามาย้อมมัวเขาซ้ำมาจากพิษลุ่มนอ
ครับเป็น ครับตอนนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลชาย
นักกีฬาทั้งสองทีมลงสู่สนาม
ระหว่างสีส้มนะครับ
เริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ ลูกบอลอยู่ในส่วนของสีส้มนะครับ
ถ้าเข้าครับ
หนึ่งศูนย์นะครับ
สีส้มนำไปแล้วครับหนึ่งประตู
สีส้มนะครับหนึ่งศูนย์แล้วนะครับ โอ้ ยังมาปล่อยไก่เร็วได้ว่า ชายนะครับ สีส้มกับสีม่วงนะครับตอนนี้สีส้มนำไปแล้วหนึ่งศูนย์ในหนึ่งนาทีแรกครับ ขอประกาศไปถึงหัวหน้าทีมสีฟ้าแล้วก็หัวหน้าทีมสีส้มนะครับ ขอช่วยส่งนักกีฬา แชร์บอลหญิงด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เข้าเพื่อเพราะขณะนี้เนี่ยสนามของการแข่งขันเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอ ช่วยส่งนักกีฬาทั้งสองสีลงมาเลยนะครับสีฟ้า นะครับ สนามอยู่ที่ด้านข้างของกองอำนวยการนะครับ ขอประกาศประชาสัมพันธ์นะครับสีดังนั้น อาอาจจะปรับเปลี่ยนไป ตาม ดังนั้นจึงต้องขอความกรุณาด้วยนะครับว่าเราต้องปรับไปตามสถานการณ์นะครับ อาจจะปรับเปลี่ยนอาจจะตัดกีฬาบาง
การแข่งขันแชร์บอลระหว่างสีฟ้ากับสีส้มนะครับกำลังจะเริ่มขึ้น ตอนนี้อยู่ระหว่างการซักซ้อมกติกา เนื่องจากว่านักกีฬาของเรานั้นล้วนแต่เป็นมืออาชีพ ปีละครั้ง ที่ได้ลงสู่สนามการแข่งขัน ตอนนี้กำลังซักซ้อม ความเข้าใจ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็จะรู้ว่าผลการแข่งขันนั้นจะเป็นอย่างไร ตอนนี้กำลังสลับครับกำลังทำความเข้าใจกติกา กำลัง ทำการ ทำความเข้าใจกติกานะครับ
สนิทสนิทปัญญาแจ่มมีนกหวีดหรือไม่ สนิทมีนกหวีดเหรอ ประกาศจากกองอำนวยการครับผู้ใดมีนกหวีด ท่านที่เป็นตำรวจมีนกหวีดขอยืมหน่อยครับไป สีฟ้าครับ ต่อเนื่อง ปีสองมจรห้องเรียนวัดพระแก้วเชียงราย ด้านสนาม ฟุตบอล สีม่วงมจรวัดพระแก้ว กับสีส้มห้องเรียน ไม่สวยครับ
แชร์บอลหญิงได้เริ่มขึ้นแล้วครับ โดนครับลูกแรกสีส้มได้ครับ
ส่งต่อให้กำนันสมยงเกือบเกือบครับเกือบประตู ตั้งสนามครับใช่บอลก็มาก
นะครับสองศูนย์สองศูนย์นะครับ
ระหว่างสี ส้มกับสีฟ้า
การแชร์บอลนะครับกำลังกำลังชุลมุนกันอยู่กลางสนามครับ สีส้มกับสีฟ้านะครับ กับสีฟ้าได้ลูกครับกำลังส่งกลับมายัง ทีมเนอ นะครับกำลังชุลมุนกันอยู่กลางสนามครับแชร์บอลหญิง นะครับ
ดีมากพี่เลยเลยนี่ชอบจริงๆเลยเนี่ย ล้างล้างล้าง ไปไกล ไปเลยไปเลย